สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ ของวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันที่ หก แล้วนะครับ วันเสาร์แล้วนะ วันที่ หก นะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านี้จะออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาตีสาม ห้านาทีนะครับตีสามห้านาทีนะ ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ อืมก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะ เมื่อวานนี้เด้งเลยนะครับ เด้งมโหฬารเลย ออกหกแปดสองหกแปดนะครับ ให้หกเจ็ดแปดมั่งมาหมดเลยเออประมาณนี้แต่ต้องเจาะนะครับ เจาะเท่านั้นนะ ลงทุนเจาะนะครับ เอางี้ก็ได้นะครับ เจาะเนี่ย เราเขียนหมดทุกตัวเลย แล้วเราค่อยมาคัดเลือกค่าออกตัวที่มันไม่ตรงกับคนอื่นนะอืมหรือว่ามันเราไม่ชอบอะไรเงี้ย กากบาททิ้งเอาไม่เอา ถ้าไม่หรือไม่งั้นก็ใส่น้อยๆการขาดทุนนะครับ การขาดทุนอ่าตัวที่ชอบค่อยใส่เยอะหน่อยตามทุนที่มีนะ สมมติว่ามีทุนเท่านี้เราก็หารออกมาที่ว่ามันจะเฉลี่ยตัวละเท่าไหร่แล้วใส่ตัวน้อยๆมันจะเหลือใส่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือให้มันลงตัว แต่ต้องหารให้มันเหลือด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วไม่ถูกเหงาต้องงอกเลยเด้อ <laughs> เหงาต้องงอกคือไม่มีทางไปต่อ <laughs> อย่างน้อยก็ลงทุนให้มันเผื่อเราผิดพลาดไม่ได้ไปต่อ ให้มันเหลือไว้ให้เรามีแรงเริ่มต้นหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะไม่ใช่ว่าทุ่มหมดอัดหมดนะนึกถึง มื้ออื่นกูสิกินข้าวกับอย่างน้ออะไรอะไรพวกนี้ก็นึกถึงล่วงหน้าด้วย อืมไม่ใช่ว่าอะไรอะไรอย่างนี้นะครับอืมมันอย่างนั้นเขาเรียกว่าลำบากตัวเองนะอย่าให้ลำบากตัวเองกับคนอื่นนะครับ อย่าให้เดือดร้อนคนตัวเองกับคนอื่นนะครับ ประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ เราเราก็ชมเลยนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะอืม มานี้ อ่า ดาวโจนส์เช้านะครับหกเจ็ดแปดนะครับ เลขสูงเหมือนเดิมนะ เลขสูงเหมือนเดิมนะครับหกเจ็ดแปดนะครับเลนที่แปดนะอืม แปดอะไรคราวนี้อืม แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้านะครับ แปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปด ถึงแปดสี่สี่แปดก็พอนะ อืม เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดให้สังเกตดูนะครับว่าถ้าเลขสูงนะ ส่วนมากมันจะคู่กับเลขต่ำนะ เลขต่ำอย่างเงี้ยอย่างฝั่งแปดเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยเลขสูงฮะมันก็ต้องคู่กับฝั่งต่ำก็คือหนึ่งสองสามสี่ให้สังเกตตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ บ่อยครั้งว่างั้นเถอะนานๆมันจะออกพี่เลนแบบนี้เก้าแปดแปดเก้าแปดอะไรพวกนี้ให้นานๆมันจะออกทีหนึ่งมันอยู่ที่ปัจจัยของโจทย์นะครับปัจจัยของโจทย์นะให้พิจารณาดูตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเลขต่ำจะอยู่หน้าหรือจะอยู่หลังเท่านั้นแหละอย่างแปดหนึ่งมันจะมาแปดหนึ่งหรือจะมาหนึ่งแปดอะไรเงี้ยหลักสิบหลักหน่วยประมาณนี้นะครับให้สังเกตดูนะประมาณนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากปวดหัวก็ไม่ต้องสังเกตก็ได้คอยคอยดูอาจารย์ลงให้อย่างประมาณนี้นะครับ ตัวกันเอา ในนี้ผัดบอกว่าตัวกันหนึ่งผัดว่าตัวกัน หกตัวเนาะอืมใช่ เขียนผิด ตัวกันหกนะครับ ตัวกัน หกนะ อืมก็เป็น อืม หกสี่สี่หกประมาณนี้ อืม สี่หก ห้าหกประมาณนี้นะครับห้าหกประมาณนี้นะอ่าครับ ถ้ารูดก็น่าจะรูดเจ็ดกับแปดนั่นแหละ รูดนะครับอืม เจ็ดกับแปดนะครับดาวโจนเช้านะครับออกตีสามห้านาทีนะครับใครยังไม่นอนก็ลุ้นได้ใครนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาลุ้นตอนเช้าเช้าก็ได้แต่ตอนเช้าเช้ามาตอนที่ยังไม่ได้ลุ้นนะตื่นเช้าขึ้นมาทำทำทำอารมณ์ให้เบิกบานด้วยนะครับอืมทำอารมณ์ให้เบิกบานแจ่มใสด้วยนะค่อยมาลุ้นนะอืมอืมค่อยมาลุ้นมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเราละอืมประมาณนี้ครับขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็มีตามนี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ